ของขวัญ อ๋อ เกือบครบรอบ1 ปีของเราแล้วสินะ คดีฆาตกรต่อเนื่อง ฉันอยากรู้ว่าแกคิดยังไง ครบรอบ1 ปีได้เป็นกระดาษ ทำไมตีราคาถูกจังล่ะ แกน่าจะอยากรู้ คิดว่าฉันสนเรื่องพวกนี้เหรอ แล้วสนไหมล่ะ ก็นึกออกนี่ โห ว้าวโหดจัง สยองว่ะ ไอ้เจ้าหมอนี่ มันชอบปริศนาใช่ไหม ดูนี่สิพิถีพิถัน เหมือนกับว่าวางแผนมาทั้งชีวิต ฉันรู้มันเป็นใคร ใคร เขาเป็นใคร คนไร้ตัวตนที่อยากมีตัวตน ไหนจะนายก ไหนจะผู้บัญชาการ ใช่ หมอนี่ทะเยอทะยานมากแกคือแรงจูงใจเรื่องการเมืองใช่ไหมโอ้ไม่เลย นี่มันโคตรจะเรื่องส่วนตัว มันคิดว่าคนพวกนี้ติดค้างมันอยู่ น่าจะเป็นเรื่องในอดีต แผลเป็นที่แสนจะปวดร้าวที่สุด ทำไมถึงเขียนจดหมายหาฉัน บางที มันอาจจะเป็นแฟนคลับแก หรือไม่มันอาจจะมีแค้นกับนายเหมือนกัน หรือไม่นายอาจจะเป็นอาหารจานหลัก คิดออกไหม ไม่อะไม่อะปกตินายคิดออกนี่ เพราะรอบนี้มันไม่เหมือนเดิมนะสิ รอบนี้มันคงกวนใจนายชิบเป๋งกลับไปที่เรื่องเจ้านั่น
ทำไมล่ะคุยเรื่องแกสนุกกว่าเยอะ
ฉันไม่ได้มาคุยเรื่องฉัน แล้วแกจะคุยเรื่องอะไร ฉันอยากรู้มันคิดอะไร แกรู้ชัดแจ้งว่ามันคิดอะไร แกไม่ได้อ่านในพวกนี้หรือยังไง แกสองคนน่ะเหมือนกันนะ ใส่หน้ากากและออกผจญภัย แต่ดูเหมือนมันสร้างความชอบธรรมมากกว่า โอ้ แกดูกลัวว่ามันจะทำให้แกหน่อมแนม แกทำฉันเสียเวลา เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย ฉันว่าแกคิดอะไรรู้ไหม ฉันคิดว่า แกไม่สนเรื่องแรงจูงใจว่ามันจะเกลียดหรือรักแกไหมหรอก ฉันว่าส่วนลึกในใจของแกสักแห่งเนี่ย มันรู้สึกหวาดกลัวใช่ไหมล่ะ เพราะนายไม่ชัวร์ว่ามันทำผิด <laughs> เพราะนายคิดว่ามันสมควรโดน <laughs> นายคิดว่ามันสมควรตาย ให้เสียงภาษาไทยโดย TRK